สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นสกายวอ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 พอพอเหนื่อย ใครมีแอปถ่ายวิดีโอดีๆก็แนะนำผมมาบ้างนะ ผมรู้สึกมันจะแหลกมากเลยอะ อ๋อประมาณนี้พอ พอดีพอดี มันทุบได้ยังเนี่ย เหมือนทุบต้องนานแล้ว มันทุบได้ตั้งนานแล้วกูไม่ทุบอยู่คนเดียว จะ อ่ะ ทุบได้ยังวะ ค่อยๆลง จากนั้นเปิดกล่อง มีขวาน ทำไมกูโชคร้ายอย่างนี้ ทำไมโชคร้ายอย่างนี้ มีของอีกไหมเออ อ๋อ อุ้ยเจอดาบน้ำมันเฟียว ทำไมกูโชคร้ายอย่างนี้ ถุย เฟี้ยว เราต้องถือดาบน้ำมันไว้ ใครเล่นกับกูเนี่ย ช่างมัน เราจะไปตรงโน้นกันนะครับ เย็ดแม่ ทางที่ดีที่สุดของเรานะฮะ ถ้าเราเจอพวกนั้นนะฮะ เรามีวิธีใดแล้วครับที่เราจะรอดนะฮะ เอาแม่งให้รู้ไปเว้ย มา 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 มึงมาดิ อย่าให้กูไปหา กูเหนื่อย ขี้เกียจตอก เนี่ย เนี่ย ต่อมาเด้ กูเสียวตก เสียวตก เฮ้ย เกือบ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยครับ มันทำอะไรอะ ทางนี้ดีกว่า อุ้ยเกือบ หาอะไรเนี่ย เอาไก่เจอขวาน เจอเหล็กก็ต้องเอาให้หมด เจออะไรเอาให้หมด คือแบบว่ามีมึงกับกูแค่สองคนใช่ไหม เข้าไปตรงกลาง สงสัยมันจะตกไปตายแล้ว โอ้โอ้ โอ้ เอ้ยเกือบ ยุงกัดจุง ถ้าได้ยินเสียงมาลงก็ไปครับ ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ยุงกัด ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยเย็ดแม่ ตกจนได้ มีการมีการสโลการตกให้กูด้วยนะไอ้สัส What the fuck ลาก่อนครับ คือวันนี้เราแพ้ ลาก่อน